โอ้โห เกมใหม่น่าสนใจ Toilet Tower Defense แบบ Copy Infinite เงินนั่นเองวู้สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่Fast5นาทีกันอีกแล้วนั่นเองนะ ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะมาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense แบบปลอม ดูเงินเราดิทุกคน โอ้โห เยอะมาก โอ้โห my god โดยครั้งนี้เราจะมาสุ่มหา Godly ใช่ เราจะมาสุ่มหา Godly Godly เรียก Godly มาเลยนะ โอ้โห กล่องนี้คือแบบเยอะมาก ลองสุ่มดู สักครั้งหนึ่งโอ้โห ชึบชึบโอ้โห my god ชึบโอเค ได้จะสังเกตได้ว่าโหได้ตัวไม่ซ้ำกันเลยนะเนี่ยชึบชึบอุ้ยอุ้ย UTC UTC มาได้โอ้ซานต้า UTC ซานต้า UTC ซานต้าซานต้าโอ้โห โอ้ my god เจ้า Sigma Man นี่เอามาเลย เจ้าซานต้า เจ้ามิววิ่งนี่ มิววิ่ง TV Man แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวติด bug ก่อนเนี่ยโอ้ my god ไปสุ่มอีกสักรอบหนึ่งก่อนปุ๊บ UTC ชิบชิบโอเค หาตัวอีก เอาอีก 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 ทำไมพักหลังๆมันเกลือจังวะ โอเคโอเค ไปทุกคน โอ้โห มีเละ Toilet Forest อะ มีมิววิ่งแล้วไปมีตัวเริ่มต้น มีซานต้าเลเซอร์เลเซอร์ไป เพราะว่าไม่รู้จะเอาตัวอะไรเหมือนกัน ซิกมาไป ลองเข้าโหมด coming soon อะไป เอาข่อยขึ้นเล่นบ่ได้เจ้าคือเฮ็ดกับข่อยจังซี่เดี๋ยวเราไปหาแบบไม่ใช่เราไปหาที่เล่นดีกว่า นี่ อันนี้ Desert Toilet City ชึบ9วิ โอ้ my god จอดซ่ารับบ่ได้ อันนี้มันโหมดปานกลาง โอ้ my god เราจะวางเจ้าซานต้า โอ้เฮ้ยอะซานต้าเซิร์ฟนี้เท่ว่ะ my god เดี๋ยวด้วย ชิบหายแล้ว มิสว่าอัพคุณซานต้ามาก่อนเลยนะครับ โอ้โห นี่ ได้มา 800 เลย แสดงว่าเราขั้นต่อไปเราก็สามารถวางเจ้านี้ได้แล้วดิ โห wave มาอย่างไว wave มาอย่างไว oh my god ป้าติโทหยอดไส้ได้4,500โอ้แม่โอ้โห my god sigma โอ้ sigma จริง sigma จริง ว่างบ่ได้แล้วติโอเคไม่เป็นไร my god sigma ตัวเองใหญ่ ชึบชึบโอเค up ไป up ไปขั้นไปขั้นไป โอ้โห Titan Sigma Man up เลยขั้น1,500แล้ววงอย่างกว้างแล้วดูโมเดล ก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ก็ยังหน้าหล่อเหมือนเดิม โอ้โห oh my god แล้วดู wave ออกมาคือทุกคน คือ wave แต่ละ wave ไวมาก oh my god ไหนลองใช้เจ้าตัวนี้สิเอามาวางเล่นๆ oh my god โอ้โห วางเล่นๆ แต่ damage ก็เยอะอยู่นะ โอ้โห แต่ว่าขั้นต่อไป15,000เลยว่ะ โอ้โห เอาไป อัพเจ้า Sigma ก่อนนะป้าติโทเลเซอร์สีม่วงทุกคน โอ้โห เลเซอร์สีม่วง ไปแล้วแล้วส่วนของเลเซอร์กันได้เวลา เอาออกลงสิ เลเซอร์กันออกลงกองทัพนี้สำเร็จ เย่เย่เอาไปเลย เอาไปเลย ชึบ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 สูงสุด1,400 oh my god เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เลเซอร์มันคือค้าง มันคือค้างที่ซี่หยอดไส้ระบได้เฮือเหลือ โอ้โห และเราก็ชนะไป เราได้เหรียญ50อันนี้มันนี้50ทำลายห้องน้ำได้112เฮือโห แล้วนี่อีเวนต์ด้วยไง โอ้ เจ้า Present Man แล้วก็เจ้า โอ้โห Sinister เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาหา Sinister กัน โอเคป่ะทุกคนแต่คลิปนี้เราไปก่อน เป็นไงสำหรับคลิป 5 นาทีสำหรับใครที่ชอบคลิปแฟลช5นาทีเนี่ยก็คลิปแฟลช5นาทีเนี่ยจะลงทุกวันอะไรดี วันจันทร์พุธและศุกร์นะ เพราะว่าคลิปนี้มันสั้นเนาะเออคลิปแบบนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับโอ้